สวัสดีครับ หลังจากทำ test แล้วนะครับ ท่านได้ type Cut ครับ Cut อะไรเอ่ย งาที่รู้กันนะครับ ท่านเองนะครับเป็นท่านที่ แบกรัฐธรรมนูญไว้ศีรษะครับ คุยอะไรต้องมีเหตุมีผลนะครับ บนความถูกต้อง คิดวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างต้องไม่อยู่บนความเสี่ยง ต้องเป๊ะๆนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านจะมองหาเพื่อนร่วมทางเดินชีวิตของท่านนะครับ เพื่อนร่วมทางเดินชีวิตของท่านควรจะเป็นคนที่ คิดเร็วทำเร็วนะครับ เจ้าโปรเจกต์นะครับทำทุกอย่างงานท้าทายทำหมดนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ในเมื่อท่านเองท่านรู้ว่าท่านมีของดีอยู่กับตัวนะ ถูกไหมท่านเองเป็นคนที่แบกรัฐธรรมนูญไว้บนศีรษะ ในขณะที่เพื่อนร่วมทางเดินชีวิตของท่านเนี่ยคิดทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว ท่านจะแทรกไปด้วยถึงกระบวนการทำงานที่ค่อนข้างละเอียด อย่างนี้แหละครับ ชีวิตคู่อยู่รอดอยู่ทนอยู่ยาวและรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงแน่นอนครับ ขอบคุณครับ